Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพาทะเลบูรพานะครับผมวันนี้เราก็เปลี่ยนแนวเป็นแนว เอาชีวิตรอดบนเรือตกปลานะผมวันนี้ เราจะอยู่บนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม นี่เราก็ออกมาตั้งแต่ ที่ห้าครึ่งจะหกโมงละ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เที่ยงครับผมหลังจากที่เราออกมากันเนาะ นี่เราก็ สมาชิกของเรา เรียบร้อยไปหนึ่งครับผม ประมาณหกคนนะวันนี้ แก๊งศาลเจ้าแม่ นำทีมโดย โกหอยหนีบ ฉายาเขา <laughs> อันนี้เราก็ได้ ไอ้สากนะครับผมไอ้สากสากน้อยสากน้อยแล้วก็ไอ้เก่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
โอ้หอยหนีบ
<laughs> เรามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมทุกคน เรามาดูสมาชิกของเราวันนี้ครับผมนี่ โกปูหนีบ ฉายาเขานะครับผมโกปูหนีบดูคันงงเลยดูดู โอ้ไม่ใช่ปลานะครับคือหินนะครับผมทุกคน
ปลากำลัง กำลัง
<laughs> ผมสมาชิกอยู่หน้าๆสองคนนะครับผม นี่เรา ไม่รู้จะไปไหนแล้ว มาปะการังที่เดิม เพราะว่าไปจารุวรรณก็เรือซะไปหมด เราอยู่นี่ดีกว่านะ เรายึดปะการังอ่ะดีสุดแล้ว <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้ลาซีแล้ววะ <laughs> แต่นี้เรามีเหยื่อครับเหยื่อของเรานะผม เหยื่อกุ้งครับ นี่กุ้งเป็นนะผมกุ้งเป็นได้เก่ามาสามตัวแล้ว นี่ผมเหยื่อกุ้งเป็นของเรานะผม เราก็จะมีเหยื่อหมึกครับผมนี่ เหยื่อหมึกสด ที่เราใช้ในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเรา มาดูกัน ว่าวันนี้เราจะได้ลาซีอีกหรือเปล่า แต่นะเราก็ได้เก่ามาละ <laughs> คงไม่โดนลาซีแล้ว นี่ผม โนด กลัวเมีย
กลัวไงด่าอยู่เมื่อกี้
<laughs>
ใครบอกกลัวทิ้งใจขาดเลยนะ
เออด่าอยู่เมื่อกี้กลัว
ติดตามรับชมกันนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผมนี่สำหรับใครสนใจเสื้อนะผมเสื้อ
บัตรก็อยู่
จากร้าน วี อาร์ Sport นะผมแบรนด์ยูโกนะผมนี่
อยู่โกซาม่า
อันนี้นะผมอีกหนึ่งตัว ที่เขาสนับสนุนเรามานะผมไงก็เดี๋ยวผมจะแนบ เพจร้านไว้ตรงนี้นะผมเราจะแนบเพจร้านไว้ตรงนี้กับเบอร์โทรนะผมลองไปติดต่อสอบถามดูนะผม กับร้าน วี อาร์ Sport นะผม เสื้อเทียมเสื้อบอลนะผมเสื้อตกปลา ทำได้หมดผมเป็นลายสกรีนนะครับ เดี๋ยวติดตามรับชมครับผม เนาะ เก็บนี้หน่อย ได้แล้วเพื่อนเหยื่อ นี่ เก๋าครับผมไม่เก๋า
ไอ้เก๋ายังไม่ดียังไม่ตายเขียวแต่ใช้ได้
เหยื่อนี้
กับข้าว <laughs> กับข้าว
ขอสนับสนุนเหยื่ออีกร้อยตัว
คันด้วยก็ดีนะ <laughs>
<laughs> ดูท่าแล้วมีคนโดดน้ำไหมเนี่ย นะโก
อะไร
ได้โดดน้ำแน่
กลับไปโดดอีกหน้าบ้าน
เดี๋ยวนี่ก็คลื่นลมแรงอยู่นะครับ เราอยู่บริเวณหลุมหมึกนะผมทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เหยื่อของเราก็ มีทั้งกุ้งทั้งหมึกนะครับหมึกสด แล้วกุ้งเป็นนะผม นี่คือบรรยากาศ โดยรอบของเรา แล้วก็ถ้าไม่มีตัวเราก็จะย้ายกองไปเรื่อยๆนะผม ตอนนี้ ลมแรงเรือเริ่มเข้าบ้านแล้วนี่ อุตส่าห์อุตส่าห์ไม่ไปนู่นเขายังจะมาหาเรากันนะ <laughs> นี่มื้อนี้ของเรานะผมเราเตรียมหุงข้าวแล้วทุกคน ข้าวเราจะได้กินข้าวดิบแล้วดูท่าแล้วเนี่ย <laughs> ดูท่าแล้วสภาพแล้วเนี่ย คนก่อน ข้างล่างสุกกว่าเฮ้ย นี่เราก็หุงข้าวกันนะผมบนเรือเลย ตายแล้ว เหมือนข้าวเหมือนข้าวจะสุกข้างเดียว โอ้ ข้าวดิบครับผมข้าวดิบ <laughs> ร้อย ดูคลื่นดูคลื่น แล้วโอ้คันตัวเองไม่ได้ต้องเอาคันของคนอื่นนะด้วยแล้วว่าเอ๊ะข้าวมาไม่เรียกกูเลย ตายเอ้ยเอ้ย เออมาแล้วไอ้คกไอ้คก โอ้โอ้โอ้เออเอา <laughs> ล่วงง่ายแล้วเกิน ตาย คันคันตัวเองตกไม่ได้อ่ะขนาดไปไม่กินเหยื่อคันนู้นอ่ะ โอ้มาเอาคันอื่นคนอื่นเฉย ตายแล้ว ว่าเดินมาทำไมวะนึกว่าจะมาหุงข้าว มาเปิดฝาหม้อ ได้กินไหมข้าวเนี่ยอืมกรุบกรอบแน่เนี่ยข้าวเรา
กอมือ
สุกครึ่งไม่สุกครึ่ง <laughs> เรือครับผมเพื่อนคิดขอเหยื่อด้วยเพื่อน แน่ไอ้เก๋าไอ้เก๋า
มีเหยื่อไม่มีเบ็ดไม่ได้นะ
เหยื่อเพื่อนอ่ะ ฮะขอเหยื่อหน่อยนะ
ขอเหยื่อขอเบ็ดด้วย
เอาเบ็ดมันด้วย
ตาเบ็ดตาเบ็ด
ยิ่งได้คันด้วยยิ่งดี เข้าใจไหมด็อกเตอร์
ทำแบรนด์ขั้นไว้ด้วย เดี๋ยวโปรโมท
เดี๋ยว นี่ครับผม เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วผมวันนี้ หลังจากที่เรามาตั้งแต่หกโมงเช้านะผมเราก็ จะมาเอาชีวิตรอดบนเรือประมงนะผมเอ้ยไม่ใช่เรือตกปลา ตอนนี้ก็ตายไปหนึ่งศพครับ <laughs> ไหมครับวะ ว้า แม่มือตกหิวจริงๆเว้ย แจ๋ว ไว้ย่างค่ำคืนนี้ ไม่ต้องตกอย่างอื่นแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู นี่ ตกปลาได้แต่ลูกไอ้เก่านะครับผม นี่ครับ นี่เราก็อยู่บริเวณใกล้ๆหลุมหมึกนะครับผม ห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าค่ำคืนนี้เราจะทำอะไรกินกันนะครับ เออปลาเปิดพร้อม เดี๋ยวขาดคนก่อไฟคนก่อไฟหลับตอนนี้ ตวงแล้วกับข้าวเราคืนนี้ นักล่าไอหิว จะบอกไปเหลืองนะ <laughs> ปลาอะไรว้าวแจ๋ว ปลาย่างครับผมวันนี้ทุกคน
น้ำจิ้ม
ดูว่าผมนี้เรา กำลังเอาชีวิตรอดในค่ำคืนนี้กันครับผมทุกคน
ไม่มีเบ็ดปะเนี่ย
ตอนนี้เราก็
นี่
อยู่กันนะครับผมด้านหลังเตรียม ทำกระพงกับข้าวย่างปลาหน่อยดูนี่น้ำจิ้ม ฝีมือ
เชฟใหญ่
เชฟโนดเชฟโนดนี่นี่ผม พริกเกลือพริกเกลือครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเรากันนะครับผม ลองถือหน่อยถือหน่อย นี่สากสาก นี่ครับผมเกลือครับผมสีสันสดใส อูมามิ
รสชาติก็ไม่แตกต่างกันนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะผมว่า
หน้าตาดีแต่แดกไม่ได้เลย
ไปดูด้านหน้าผมดูเชฟหมึกเชฟหมึก เชฟปิโป้ นี่ครับผม นี่กำลังทำหมึกกันนะผม นี่ก็ปลาคือปลาที่เราตกได้กันนะครับ ส่วนวันนี้จะมีไอ้เก๋าเป็นหลัก แต่ตัวไม่ใหญ่ก็พอไปทำกับข้าวได้ รู้สึกมันจะมาตกปลาไปทำกับข้าวกันทุกเรา นี่ผมหมึก นี่ผมนี่ก็ เตาที่เราเตรียมมาสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะผมว่ากับข้าวของเราในค่ำคืนนี้จะเป็นอะไรนะผมสำหรับการเอาชีวิตรอด บนเรือตกปลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานะผม เรามาดูกันทุกคน นี้เราก็เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาย่างปลากันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม เดี๋ยว ติดตามรับชมครับผม นี่ผมหมึกสายของเรานะผมตอนนี้เรากำลังย่างหมึกสายกันนะทุกคน นี่ดูสีสันครับ หมึกยักษ์หมึกยักษ์ เราย่างหนวดอันนี้แค่หนวดอย่างเดียวนะยังไม่เจอตัวนะ หนวดขนาดนี้ตัวเข้าเตาอ่ะ <laughs> เรามาดูกันนะผมทุกคน ค่ำคืนนี้ เมนูของเรา จะย่างหมึกกินกันก่อนนะครับวันนี้ แล้วปลาค่อยจัดอีกรอบหนึ่ง ข้างหลังเป็นไงข้างหลังอ่ะโอ้โหดูตายแล้วเบียร์เบอร์ไม่ส่งเลย แอบกินเบียร์คนเดียวอีกแก
ไม่ต้องเอามานะ
นี่ผมทุกคนหมึกโอ้หมึกหมึก หมึกยักษ์ นี่เราตกได้วันนี้นะผมเมื่อสักครู่เลย <laughs> นี่ผมโอ้หมึกหมึกยักษ์ นี่หมึกได้รับการอนุเคราะห์จาก ไต วินัย นี่เขาไม่ได้อนุเคราะห์หรอกหน้าด้านของเขา <laughs> หมึกหมึกยักษ์ โอ้ดูหนวดดูหนวดนะผมทุกคน นี่ก็สมาชิกเรานะผมนี่ เอ็กแม่หมออุ้ย <laughs> นี่ผมนโกนโก นี่ นี่ครับผมวันนี้หนีลูกมาเที่ยวครับ ชิมครับผมมือชิมหมึกอืมรสชาติครับผมเป็นไงมั่งสุกไหม
ตายแน่
นี่
ไม่ตายไหมฮะ
นี่ครับผม
เดี๋ยวตาย
นี่มือปิ้งมือปิ้ง มือย่างหมึกมือย่างหมึก นี่พร้อมไหมพี่โอพร้อมไหม
อืม เหลือง
โอ้ดูด้านหลังครับผมทุกคน
เฮ้ยเหลือง
ได้สากด้วยตายแล้ว หมึกกับผมหมึกทุกคน นี่หมึกที่เราตกได้เมื่อกี้นะผมนี่ จากที่เรา เราชีวิตรอดตรงนี้เราไม่อดตายแล้ว นี่ครับผม หมึกจ้าหมึก ใครสนใจหมึกไหมจ๊ะ นี่นะผม นี่ นี่ครับผมทุกคนมาไอ้สักป๊อกไอ้สักป๊อกผมเราย่างไอ้สักป๊อกกันอยู่ครับตอนนี้ นี่ผมดูครับผมไปหนึ่งคนครับผมตอนนี้ โอ้การเอาชีวิตรอดบนเรือครับผมดูทุกคนโอ้ยตายตายตาย โอ้ยเป็นไรอ่ะ โอ้จะรอดถึงเช้าไหมผมทุกคน <laughs>